ก็โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง New เอ็น ดี ครับ วันนี้ผมมีท่อใหม่มา เขาเพิ่งมาส่งวัน วันไหนวะ วันจันทร์นี่แหละ จันทร์หรืออังคารพุธประมาณนี้ เออ
Okay.
ประมาณนั้นทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นท่อของใครนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูพร้อมกัน โอเค ไปเลย ก็โอเคนะทุกคน เนี่ยท่อ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลย ว้าว คออย่างใหญ่อ่ะ เออ เนี่ยเนี่ยดูก่อน เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นของใคร นี่ ดูข้างนอกกล่อง นี่นี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันข้างในก็จะมีข้อท่อนะ ดูสิ ใหญ่ไหม แม่งโคตรใหญ่ว่ะ คนดู ดูอะไรเชื่อม เออ ดูดิ มาเนี่ย น้อยถามผมอยู่
Okay.
วางไหนวะกู เขียนยังไงวะ อย่าล่วงนะ เออ แขนไปละ มา ที่เด็ด ปลายท่อ หนูลำลูกกา ไม่ใช่นะครับทุกคน เป็นท่อเจมเลสซิ่ง หรือเจมบน หรือเจมท้ายพายุ เดี๋ยวเรามาแกะเลย คน ก็ห่อมาโคตรดี โอ้ อ่ามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมีสติกเกอร์มาให้ด้วยป่ะเนี่ยเนี่ย โอ้ย ดูทุกคน มีป้ายเพจโลโก้ เดี๋ยวให้ทุกคนดูปลายท่อว่ามันใหญ่หรือเปล่า ส่องทะลุ เอ้ยกล้องไม่โฟกัสหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูฝั่งนี้ โคตรใหญ่ทุกคน เนี่ยผิดทางเออมันต้องฝั่งนี้เนี่ย โอเค ประมาณนี้ นะ เดี๋ยว เราจะไปใส่กันละ เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนใส่เลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ฟัง ฟังเสียงกันทีเดียวโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรา ไปใส่กันเลย
One hour later.
ก็โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เรา อยู่ข้างนอกแล้ว ตอนนี้มันเป็นวันใหม่แล้วนะทุกคน เพราะว่า
Okay.
วันนั้นที่เราเปลี่ยนใช่ไหม เราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ แม่งฝนมาอย่างไหนไม่รู้ เลยไม่ได้ออกมา ทำคลิปเบิ้ลให้ฟังเสียงเลย เออ วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว เรา ฝนไม่ตกวันนี้เราออกมา โอเค แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะ ดูดิ เออ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเลย เดี๋ยวเสียเวลาเปล่าๆโอเค ก็โอเคนะครับทุกคน เราใส่ท่อที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกอะ มันไม่ค่อยมีคนแถวเนี้ย ผมก็เลยมาด้วยเลย เออ มันเบิ้ลได้ไง ถ้าอยู่บ้านเรามันเบิ้ลไม่ได้ ท่อมันดัง คนอยู่เยอะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟัง เสียงท่อกันเลยครับผม เดี๋ยวเราสตาร์ทฟัง เสียงเดินเบาก่อนดีกว่า โอเค อันนี้เดินเบานะ ก็ คนว่าดังไหม ก็ว่าไม่ค่อยดังนะ เดี๋ยวเรามาฟัง เบิ้ลนิดนึง อันนี้นิดนึง เมื่อกี้นิดนึงไปแล้ว เอาแบบ เอาสักครึ่งคันเร่งไหม แล้วก็รอบตัดไปเลย เออ โอเค เดี๋ยวฟังใกล้ๆดีกว่า หูแทบดับ แม่งโคตรดังอะ ประมาณนี้ทุกคน โอเค โอเคครับทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะ ผมว่ามันก็ดังอยู่นะ แต่เดินเบามันก็ไม่ดังมากเท่าไหร่ ถือว่าโอเค เท่าที่ขี่ดูแม่งวิ่งไม่ออกเลยเชี่ย ท่อใหญ่เกิน ลูกเดิมไง ยังไม่ได้ไปทำเลยเนี่ย โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ดีกว่าทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม อย่าลืมติดตาม Facebook ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย
A few moments later.